สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว หนุ่ม กรรชัยงานเข้าแล้ว เจอแท็ก ศรัณยู แกงหม้อใหญ่ ฮาสนั่นไอจี เป็นคุณพ่อสุดแซ่บ ที่ทั้งฮาและอารมณ์ดี มีนิสัยขี้เล่นสุดๆสำหรับแท็ก ศรัณยู โรจนวุฒิธรรม ที่มักจะคอยสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้คนรอบข้างตลอด ช่วงนี้ขยันคิดคอนเทนต์สุดพีคสุดฮา cover เหล่าตัวแม่วงการบันเทิงเพียบ แถมยังชอบขุดภาพเพื่อนๆดาราออกมาแชร์กันรัวๆ ล่าสุดก็ถึงคิวของหนุ่ม กรรชัย งานนี้แท็กก็จัดเต็มจัดหนัก เป็นภาพที่กรรชัยแต่งหญิงที่ไม่เคยเห็นมาก่อน กับลุคนี้พร้อมแคปชั่นแซวนัวๆว่า อุ๊ย รักพี่นะ พอดีเปิดเจอข่าวใส่ไข่ เห็นพูดถึงพี่พศคือดีสวยมากจำได้เลยถ่ายหนังด้วยกัน แฮชแท็กข่าวใส่ไข่แฮชแท็กรักพี่หนุ่ม นะพ่อไอดอลผม หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ